สวัสดีครับพี่ตะลุงน้องโนรา วันนี้เรามาเจอกันที่ตลาดนัดความรู้
เวทีนี้ไม่ได้มาแค่โชว์ผลงานแต่เหมือนตลาดชุมชนของความคิดใครมีไอเดียเด็ดๆหรือประสบการณ์ที่อยากแชร์ก็นำมาฝากกันได้เต็มที่
ตลอดปีที่ผ่านมาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงของเราได้เดินหน้าขับเคลื่อนงานหลายด้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
ซึ่งการขับเคลื่อนงานจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีงบประมาณสนับสนุนเพราะงบประมาณเปรียบเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้แผนงานและความตั้งใจของชุมชนเดินหน้าได้จริงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงได้รับการสนับสนุนงบตามแผนพัฒนาจังหวัดกลุ่มจังหวัดกว่า ห้า ล้านบาทผ่านโครงการ สี่ โครงการได้แก่โครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มมูลค่า สี่ หมู่บ้านงบประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทโครงการคนเมืองลุงคนคุณภาพงบประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทโครงการพัฒนาและยกระดับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์บนฐานทุนวัฒนธรรมมรดกทางการเกษตรโลกสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชกิจกรรมหลักที่สองพัฒนายกระดับสินค้าและบริการบนฐานทุนทางวัฒนธรรมมรดกทางการเกษตรโลก สิบสอง ชุมชน สาม จังหวัดงบประมาณ สองล้านหนึ่งแสน บาทโครงการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์สู่ตลาดสากลงบประมาณ หนึ่งแสน บาท การบูรณาการงบประมาณจากหลายภาคส่วนเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนทั้งนี้งบประมาณดังกล่าวมาจาก หนึ่ง งบยุทธศาสตร์จังหวัดพัทลุงเพื่อขับเคลื่อนโครงการตามเป้าหมายของจังหวัด สอง งบจากกรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุนกิจกรรมและโครงการพัฒนาชุมชนเชิงรุก สาม งบสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ สี่ งบสนับสนุนจากภาคเอกชนและเครือข่ายพันธมิตรสร้างความยั่งยืนและการพัฒนาเชิงนวัตกรรม
ด้วยการบูรณาการงบประมาณจากหลายแหล่งนี้อาจทำให้สามารถดำเนินโครงการได้อย่างครบวงจรทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในทุกระดับทำให้ทุกโครงการมีประสิทธิภาพสูงสุดและตรงตามความต้องการของประชาชน
ตัวอย่างเช่นการจัดงานมหกรรมภูมิปัญญาและพัฒนาคุณภาพชีวิตแก้จนคนเมืองลุง พัทลุงมหานครแห่งความสุขภายใต้โครงการคนเมืองลุงคนคุณภาพ
โดยการบูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง
เป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้การจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มรายได้และการพัฒนาผลิตภัณฑ์การแสดงและจำหน่ายผลงานจากประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและนำไปต่อยอดการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสัมมาชีพชุมชนกลุ่มอาชีพขององค์กรสตรีและสินค้าท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและสร้างตลาดรองรับผลผลิตจากชุมชนและการประกวดอาหารคาวหวานการเสวนาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบูรณาการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและคุณภาพชีวิตจากส่วนราชการหน่วยงานภาคี
ทุกโครงการที่จังหวัดพัทลุงขับเคลื่อนได้เริ่มต้นจากการสนับสนุนงบประมาณซึ่งเป็นพลังเบื้องต้นที่ช่วยให้โครงการและกิจกรรมต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่ในยุคสมัยใหม่เพียงงบประมาณอย่างเดียวไม่พอ
เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด จังหวัดพัทลุงจึงคิดค้นนวัตกรรม พี ที อาร์ เอ็ม เอส พัทลุง Reporting and Monitoring System ระบบนี้ต่อยอดจากความต้องการของเจ้าหน้าที่ที่ต้องการติดตามงานแบบเรียลไทม์ลดภาระงานซ้ำซ้อนและจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบ
สอดคล้องกับนโยบาย e-Office ของกระทรวงมหาดไทย ทุกข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบและเข้าถึงได้ง่าย จากความตั้งใจและความทุ่มเทของพวกเราชาวพชพัทลุงทำให้ทุกความพยายามไม่สูญเปล่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความสำเร็จที่จับต้องได้ เป็นสิ่งยืนยันว่าความร่วมมือและใจที่ตั้งมั่นสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จได้จริง และรางวัลที่มีค่าที่สุดคือผลงานเชิงประจักษ์ที่ทุกคนเห็นได้จริงเช่น รางวัลชนะเลิศผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลา โคกชะงายวิถีใหม่ปลูกผักปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ
รางวัลชมเชย เค บี โอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกลุ่มทะเลน้อยครับ จากวิถีชุมชนสู่แฟชั่นกระจูด
และรางวัลเลิศรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดี ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วมจากโครงการแก้จนคนเมืองลุงปันสุขคนเปราะบางภายใต้ชื่อคนเมืองลุงเราไม่ทุ่มกัน
เราจะยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์งานเพื่อชาวพัทลุงอย่างต่อเนื่องด้วยความตั้งใจและความร่วมมือของทุกภาคส่วน ซึ่งทุกโครงการทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งและชีวิตของทุกคนดีขึ้นอย่างยั่งยืน
เราเชื่อว่าการสร้างสรรค์งานอย่างต่อเนื่องนี้ไม่เพียงแค่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ยังเป็นการสร้างรากฐานให้ชาวพัทลุงได้ภาคภูมิใจในวิถีชีวิตวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของตนเอง พชพัทลุง
พชพัทลุง
ก้าวไปได้ไกล
ก้าวไปได้ไกล ก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกัน